สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะ วันนี้มาเจอน้องเฟิร์นนี่นะคะที่เสรีไทยรถสวยนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ น้องเฟิร์นจัดมาให้นะคะคันนี้เป็นในส่วนของ Revo Cab นะคะอเนกประสงค์กับ Toyota Revo Smart Cab นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 Entry นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ได้ปี 2023 กับเลขไมล์เพียง 60,000 นะคะ กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ได้โฉมใหม่ แล้วที่สำคัญได้สีเทานะคะ สีดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ แต่งองค์ทรงล้อด้วยล้อแม็กมาให้นะคะ ถือว่าครบจบในคันเดียวเลย ใครสนใจแล้วอยากจะได้ไว้ครอบครองแล้ว บอกเลยว่าคันนี้ใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาทนะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ 1,000 บาทเท่านั้น ยอดจัดเหลือๆล้นๆเลยนะคะ สนใจอยากจะได้ไว้ครอบครองแล้วราคาสุดประหยัดนะคะ น้องเฟิร์นขายเพียง 499,000 บาท ได้เกียร์ออโต้ปี 2023 มาให้ ถือว่าใหม่ปีใหม่ไม่น้อยสภาพโคตรแจ่มเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาชมนะคะโฉมหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะคันนี้ก็จะได้โฉมหน้าหมูป่านะคะเหมือนที่เขาเรียกกันว่า เป็นโฉม Entry นะคะโฉมหมูป่ามาให้นะคะ ถือว่าหล่อนะคะ smart นะคะสำหรับรุ่นนี้ นิยมใช้กันเยอะมากๆนะคะ นี่ ไฟหน้านะคะ ใสๆเป็นของ ฮาโลเจนนะคะพี่ขา ใครอยากติดตั้งไฟตัดหมอกนะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็นะคะ ใหม่นะพี่นะกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดด้วยโครเมียม แล้วก็ ตัดด้วยสีตัวรถนะคะ มันมีความโปร่งแสงนะคะ เล่นสีเล่นแสงสวยดีดูดีมากนะคะ ช่องลมระบายอากาศนะจ๊ะ ไม่แตกไม่หักเด้อนะคะ ใหม่มากๆ โลโก้ใดๆ ไม่มีสนิมเลยนะคะ โลโก้ใดๆ ไม่มีสนิมเลยนะคะพี่พี่ขา สวยมากคันนี้นะคะ ในส่วนของยางนะคะ ได้ยาง อะไรเอ่ยคันนี้ อ่ะ คันนี้นะคะ เป็นยางปีใหม่เลยพี่พี่ขา ยางปี 2025 มาเลยนะคะ ถือว่าคุ้มเลยคันนี้ได้ยางปีใหม่เนาะ ยางเดือน 8 ปี 25 นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นยางขอบ 18 นิ้วนะคะ พี่พี่ขาเป็นของ ซัมเม็กหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ายางยังสภาพใหม่นะคะ เป็นยางปี 2025 นะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็ได้แม็กเวลมาให้นะคะ ล้อแม็กเวลนะคะ สีดำขอบเทาแบบนี้ให้นะคะ ถือว่าเข้ากันกับตัวรถมากๆนะคะ นี่ตัดกันสวยงามลงตัวเลยนะคะบังโคลนต่างๆนะคะ ยังคงสภาพใหม่นะคะ หัวน็อตรอยเชื่อมต่อต่างๆนะคะ ไม่มีตำหนิเลยคันนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีตัดต่อตัวไมล์ไม่มีติดแก๊ส ไม่มีทำเครื่องไม่มี remap นะจ๊ะของเรารถสวยเดิมรถบ้านเดิมโรงงานให้ทุกคันแน่นอนนะคะอ่ะ เดี๋ยวมาชมรอบๆข้างกันเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะติดไฟเลี้ยวให้เลยเรียบร้อยเลยนะคะไฮรักต่างๆนะคะเป็นโครเมียมนะคะไม่มีสนิมค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะสวยๆเบ้ามือสีดำค่ะคุณพี่ แผงประตูสีดำให้แบบนี้เลยนะคะลำโพงนะคะใส่แก้วน้ำได้นะคะ ตรงนี้เป็นผ้านะคะตัดด้วย สีดำนะคะ ใส่แก้วน้ำต่างๆหัวน็อตนะคะไม่มีขยับนะคะ น็อตเดิมซ้ายขวาเดิมนะคะ โครงสร้างใหม่ดูดีเลย อ่ะ ดูเม็ดอาร์คดูกันหน่อย โอ้โห เม็ดอาร์คคือสวยมากพี่ขารับประกันเลยว่าเม็ดอาร์คแท้แน่นอนนะคะไม่มีการ ต่อมาใหม่แน่นอนนะคะพี่ลูกค้าจ๋าพาช่างมาด้วยดูได้นะคะของเราคือไม่มีย้อมแมวไม่มีเสียหายไม่มีตัดต่อไม่มีสมสร้างนะคะสีแท้สีเดิมโรงงานทุกคันนะคะเม็ดอาร์คที่ดีเม็ดอาร์คที่สวยต้องไม่ตื้นเกินไปและไม่ลึกเกินไปแบบนี้นะพี่นะรูข้างนอกและรูด้านในนะคะต้องตรงกันทุกรูนะคะถึงว่าจะเรียกว่าเป็นของแท้แต่ถ้าเกิดว่า รูอยู่ตรงนี้รูด้านนอกอยู่นี้รูด้านในอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะคะต้องเป็นรูแท้รูเดิมทุกตำแหน่งแน่นอนของเราตรวจเช็คได้นะคะ นี่เลยนะคะ สภาพใหม่ ภายในค่ะก็มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะพี่ขาทรงสปอร์ตนั่งสบายนะคะเป็นผ้า นะจ๊ะ เย็บ เส้นด้ายสีขาวมันจะมีความเท่เนาะสำหรับรุ่นนี้เขาทำดีไซน์มา สวยนะคะถึงจะเป็นเบาะผ้าแต่ว่ามันยังทรงเป็นสปอร์ตและได้สีดำมาด้วยนะคะถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่แบบว่า อยากดูแลรักษาง่ายนะคะต้องจัดเลยคันนี้นะคะ นี่เลย คอนโซลหน้าใดๆนะคะก็ออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะสำหรับพี่รีโวเขานะคะทำมาให้ เยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะฐานเกียร์คือสภาพใหม่มากนะคะฐานเกียร์สภาพสวยไม่มีตำหนิไม่มีเสียหายนะคะแล้วก็มีปุ่ม Eco Mode Power Mode มาด้วยนะคะโหมดประหยัดใดๆจัดมาให้แล้วครบเลยคันนี้นะคะ ด้านหน้าใส่แก้วน้ำได้2ใบค่ะสภาพยังใหม่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของนะคะใส่โทรศัพท์ใดๆได้เลยนะคะพี่ๆขา ตรงนี้นะคะสภาพเวลวับมากนะคะใหม่ ขัดล้างให้เรียบร้อยนะจ๊ะข้างในก็ใส่ของสัมภาระนะคะตรงนี้ก็ยังใส่ของได้อีกนะคะพี่ขาถือว่าคุ้มมากๆคันนี้นะคะพวงมาลัยค่ะเดิมกริปนะคะแอร์แบ็กตรงกลางนะคะคันนี้ไม่60,000เท่านั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะได้หน้าจอทัชสกรีนมาให้ด้วยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะอันนี้เป็นระบบสัมผัสนะจ๊ะ สามารถเสียบสายโทรศัพท์ได้นะคะ USB นะคะ A ลบนะคะ สามารถปรับแบบหมุนมือแบบนี้ได้เลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่านะคะคันนี้เนาะ แล้วก็กล่องเก็บอุณหภูมินะคะสำหรับใครว่ามีลูกเล็กเหล็กแดงนะคะ อยากจะเอาใส่ขวดนมนะอยากใส่กล่องนมเราซื้อมาจากเซเว่นใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราตั้งข้างนอก มันอาจจะหายเย็นไวแต่ว่าถ้าใส่ในเนี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นกล่องเก็บอุณหภูมินะคะ ถือว่า ไม่ได้ถึงกับขนาดแช่ห้องฟิตเลย เป็นน้ำแข็งเลยไม่ใช่นะคะ แต่ว่ามันเก็บความเย็นได้ดีกว่าเราตั้งข้างนอกแบบนี้นะคะ ถือว่าคุ้มค่านะคะที่เขาให้มานะคะ แล้วก็ตรงนี้ ใส่คู่มือค่ะนี่อันนี้จะเป็นกระเป๋าคู่มือนะคะ ของตัวรถนะคะ สภาพใหม่ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีหักไม่มีตำหนินะคะ แล้วก็ช่องลมแอร์นะคะ สภาพยังใหม่นะคะ ตรงกลางด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็จะมีบูทนะคะ ตรงนั้นจะเป็นบูทนะคะ ที่เจ้าของเดิมติดมาให้แล้วนะคะ บูทวัดค่าใดๆนะคะ แล้วก็สภาพสวยเลยคันนี้นะคะ เพดานค่ะ เพดานสะอาดสวยมากนะคะ ไม่มียับไม่มีขาดเลยนะคะ ไม่มียันด้วยนะคะ แล้วก็กระจกค่ะ มีมาให้นะ สวยงามค่ะ ไฟนะคะ สภาพสวย ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีหักไม่มีตำหนิไม่มีเสียหายนะจ๊ะ รอยไขควงประเจไม่แรงนะคะ ไม่มีเสียหายอ่ะ ชึบ เปิดแคปได้ 90 องศาเลยนะคะสำหรับ smart cab ของเรานะคะสำหรับ Revo คันนี้ เปิดได้สุดเลยนะคะพี่ 90 องศานะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพแคปกันหน่อย นี่เลยเขาเรียกว่าแผ่นเพจนะคะพี่ขาแผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีเสียหายเลย ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแบบว่ารอยเทาะรอยปักเขาเรียกว่ารอยประแจนะคะตะปูเทาะแกะแน่นอนถ้าเกิดว่ารถคันนั้นมันชนมาหรือว่าทำอะไรมาพี่ขามันต้องมีรอยบ้างแหละนะแต่ว่าคันนี้ไม่มีเลยพี่ขารับประกันโครงสร้างไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะรถไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ